เก็บพี่น้องเก็บ บางในบางในนุด เราจะทิ้งมันไปได้ยังไง
กล้าถิ่มแล้ว
เออ เพราะฉะนั้นเราพี่น้องตัดจังสี่เลยเด้อจ้านี่
ทีนี้ต้องม
สวยๆเลยจ้า สิเก็บไปฟ้าวๆเลยเด้อค่ะพี่น้องมาที่นี่ โอ้ยโอ้ยพี่ มาได้นุช ลงมาพี่ลงมาพี่พี่ดอกนึง ว้าย
เนี่ย
ว้าย
อ้าทีนี้เก็บเอานะ
ว้าย ว้าย
สะอ่อนเนาะ
เอิ้นพี่นั่นมาแม่
กว้าง
มาเด้อมาเด้อ
กว้าง ทางนี้
มึงมามึงจุ่มนี่
เพิ่งเพิ่งเห็นบ่ออกสิ
นุช มึงจุ่มนี่เก็บค่ะเก็บ โอ้ยเห็ดสวย เห็ดดอกงามค่ะบริเวณนี้ เต็มคุเลยเด้พี่น้องเอ๊ะค่ะพี่น้อง เห็ดมันกำลัง แบบว่ารุ่น โอ้ย งามงามงามพี่น้องรุ่นตุมุติมิค่ะมีรุ่นกำลัง สิเตรียมตัวเขาอันแค่ห้อมเขาบ้านผู้เฒ่าก็มีเด้อค่ะเด้อ สวยๆพุ่นดอกหนึ่งพออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตรงนี้สองดอกนะคะเห็นบ่นี่ หนึ่ง สองนะคะ สวยๆเลยค่ะสวยๆเลยพี่น้อง เออ เอ้ย นี่แหละที่นิกต้องการ เดี๋ยวเราจังตัดขาเนาะค่ะ หาอีกหาอีก ตัดขาค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ งามบ่จ้า ฟ้าวๆอีกคือเก่าเนาะค่ะโอ้ย มีแต่ดอกสวยๆเลย มองเดียวเด้อค่ะพี่น้อง อันจิมาฆ่าตาอ่างดอกเห็ดกันอยู่นี่นะนะ <laughs> มาวันไหนก็มานเหมือนนั่นเนาะคะได้ตั้งตัดอยู่นี่นี่ก็เลี้ยวเห็นอีกเลยเด้พี่น้อง เอาฟ้าวฟ้าว อันแสบนัวครัวยิงนวดเพิ่นก็ว่ามาทางพี่มาทางพี่หลายหลายว่าซั่น สิอวยขึ้นไปหาเพิ่น จ้าดอกหนึ่งจ้านี่เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้องสองดอก สองดอกเห็นไปสามดอกค่ะพี่น้อง อยู่ที่เดียวสี่ดอกไว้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  เปิดพื้อออก เนี่ย สี่ดอกเลย อย่าหัวหักเด้ออย่าหัวหักเด้อสิถ่ายรูป นี่จ้ะ สี่ดอกเลยค่ะตรงนี้ เห็นป่ะจ้ะพี่น้อง สะออนน้ำนิกป่ะจ้ะ เห็นป่ะค่ะมองนี้เราเจอกันสี่ดอกหนึ่ง สองสามสี่ ถ่ายรูปถ่ายรูปเมื่อนี้เจอเห็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกค่ะ มองเดียว แล้วก็ใกล้ๆกันนี่ก็สองดอกนะคะ ตรงนี้เราได้หกดอกสวยๆเลย พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ย สะอื้นสะออน งามงามงามค่ะงาม พุ่นพุ่นดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ ถ้ามันออกมันก็จะอยู่อย่างนี้นะคะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง หาหาพี่น้องหาบัดที่นี่ ค่ะ หาอีกหาอีก จ้าพ้ออีกแล้ว นี่ ตุมุเลย นี่เราขออย่างนี้ ดอกละค่ำดอกละค่ำยำกรุบกรุบพี่น้อง ตัดขาอีกพี่น้อง เบิ้งจ้ะ สวยๆเลย นี่สิได้เบิ้งดอกนี่นะคะ งามกันว่าพี่น้อง ว่ามันน่างาม อันแต่ว่านิกเนี่ยเสียนิสัย ปาดเฮ็ดจังสิกะเลี้ยตากะเลี้ยวลอกแรกลอกแรก เนี่ย ดอกตุมุติมิ ก็พากันวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง วนอยู่หม่องเก่า คือจังมันเกิดอยู่น้ำก้นนี่ล่ะเฮ็ดมือนี่ <laughs> เออคือจังมันเกิดอยู่น้ำก้นนี่ เวิ้งนี่ประมาณ บริเวณที่เก็บเห็ดกันสามคนนี่ประมาณ พอถึงไรค่ะพี่น้อง <laughs> วนกันไปวนกันมาอยู่นี่นะ เห็นบ่คะ เก็บพี่น้องเก็บเบิ่งแน่จ้ะ ไว้สักก่อนแล้วจังสิตัดขาเนาะค่ะพี่น้อง มองเดียว เราจะเก็บไม่หมดนะคะ เราจะมาทางนี้นี่เห็นแวบๆอยู่นี่ เบิ่งจ้ะเป็นเป็นแต่อยากหัวอยากหัวพี่น้องมันก็อยากออกอยากออกเบิ่ง เนี่ย กำลังตุมุ ตัดขาค่ะพี่น้อง โอ้ยสะออนสิเต็มคุแล้วเด้อนี่ ตัดขาจ้าตัดขา อันมุมกล้องนี่ก็อาจจะบ่สวยบ่งามเด้อพี่น้อง อันว่างกล้องกับขี้ดินเด้อนี่ <laughs> เบิ่งเลยจ้ะ สวยสวยสวย โอ้ยพี่น้องจุ่มนี่
ขาเขาไปหมดแล้ว
หาดอกพี่น้องจุ่มนี่
ขาเขาไปหมดแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่า น้ำปัก
เออ สอง เสร็จแล้วอีกดอกหนึงนี่เห็นอยู่บ้างกัน เอ้าสาม
เขาบ่เข้าใจเจ้าของเขาย่างมาได้เลยเขาก็เห็นเจ้าก็เห็น
ฮะ
เขาบ่เข้าใจเจ้าของว่าเขาย่างมา
จุ่มนี่ จุ่มนี่ห้าดอกหกดอก
เจ้าก็เห็นข่อยก็บ่เห็นแต่ดอก
<laughs> เนี่ยกำลังขึ้นก็มีเนี่ย เห็นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้แห้งงามค่ะพี่น้องโอ้ยปวดพ่อบักหม้อบักแตง เอาวางไว้ก่อนนะคะ นี่เห็นดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่จ้ะ เอ๊ะ มาพี่น้อง โอ้ยพูดดอกหนึ่ง มามามา มาทางนี้มาทางนี้ เห็นบ่จ้านี่ ถ้าบ่เบิ่งมันก็ดีๆมันก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อัน นี่จ้ะ สามดอก อ่ะเน็กแผ่น ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะปลากับยุงสิละจ้า แต่ว่า ปุ่นเด้อนี่เก็บกองไว้เห็นบ่จ้านะ แต่ก่อนด้วยนะเรามาเอานี่ก่อน เรามาเอานี่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง เราพุ่นอีกสองดอกสามดอกพี่น้องว้าย เดี๋ยวนะคะ นะคะอันนี้มองเดียวนะคะแต่ว่าเก็บบ้านแล้วพี่น้องมามาบัดที่นี่ มาเบิ่งมองนี้ มาเบิ่งตรงนี้ อย่าลายตานะคะ หนึ่งดอกจุ่มนี่สามดอกเลยนะคะเด้อนี่ นี่นี่นี่มาเบิ่งเก็บมองเดียวนี่เก็บตะเบิ่งนี่ เบิ่งพี่น้อง เขาจะต้องไปบ้านพักคนชราไหมเราต้องมาดู บอจ้ะบอ แล้วก็พุ่นจ้ะอีกดอกหนึ่งเพอเวอร์อยู่พุ่นจ้ะ เห็นบ่คะ ว้าย อันนี้ โอ้ยก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเห็ดขอนสนอีกพร้อมพี่น้องพุ่นดอกหนึ่ง มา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  ว้ายนี่อีกสองดอกหนึ่งนี่แกยังไม่เก็บนะคะจะไปเอาดอกนู้นก่อน เห็นบ่คะพี่น้องเอา มุเจ้าว่า ใส่มุเจ้าว่ามุเจ้าเห็นบ่ <laughs> นี่แม่จ้า นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้าแต่ว่า มันก็อาจจะแก่สักนิดเนาะค่ะพี่น้อง อุ้ยบ่แก่พี่น้องบ่แก่ อุ้ยสวยสวย มาค่ะเรากลับมา ค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ เห็นบ่จ้า อันนี้เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ จะดอกนี่ ห้าเนาะค่ะ เห็นบ่จ้ะ ห้าดอกนะคะแต่นี่เห็นตุ่มๆอยู่ทางหลัง เดี๋ยวเราไปเก็บตุ่มๆอีกก่อนเนาะมุมนี้
พอให้มันได้ไปตัดไปตอน
เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่ดีใจ เก็บค่ะเก็บโอ้ย ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้หัวหัก เก็บค่ะ นี่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้าอีกดอกหนึ่ง ยังสวยเหมือนกันค่ะพี่น้อง ยังสวยเลย พ่อแต่ละเที่ยกะ สองสามดอกค่ะบุ้ยผุนพี่น้องดอกหนึ่ง อันนี้ไปเอากันด้วยจ้า ไกลๆอยู่ไกลๆมองที่นี่นั่งตัดขาเห็ดเนาะค่ะ กระเพาะอีกค่ะพี่น้อง นี่จ้า โอ้ยมันมีปีแหลกเฮ้ยดอกบักไง นี่จ้าแน่จ้า เฮ้ยเก็บเก็บเก็บพุ่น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 ดอกหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ วางไว้ก็บ่เห็นเด้ วางไว้ก็ไม่เจอนะคะวางถุงไว้นี่ นี่กันบ่นั่งลง นี่ดอกหนึ่ง โอเคค่ะพ่ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง วนอยู่หมองเก้านี่แหละจ้ะอุ้ยดอกบักงามเลยพี่น้อง นี่จ้ะนี่จ้ะดอกหนึ่ง น้ำได้จ้ะ โอ้ยพี่จ้ะ ยางงามเลยจ้ะพี่น้องพุ่นพุ่นเข้าไปเก็บเอาอีกดอกหนึ่ง นี่นี่นี่อยู่นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่พี่น้องเบิ่งดอกนี่น้ำนิกนี่จ้ะงามคักบ่ อึบอุ้ย สวยค่ะสวยพี่น้องทีนี้ว่า ส่วนมากนี่ก็เด็ดขาปัด เด็ดขา ปัด
มันแอวลั่นปัด
เออเด็ดขาปัดพอมันแอวลั่นปัดมันก็เต้นดอเต้นดองดอกเห็ดปะที่นี่ <laughs> พออีกแล้วจ้า แต่ก็ยังโชคดีเนาะค่ะที่ เขายังมีให้เราเก็บอยู่เนาะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขากัน มาทางนี้ ทางนี้เจอเป็นจุ่มๆเลยเด้อ ฮะ มองนี่พ่อ สามสี่ห้าหกเจ็ดดอกนุช
อย่าไปว่า
เออ เก็บอีกพี่น้อง สวยๆเลยค่ะเดี๋ยวค่อยตัดขา นี่จะอีกดอกหนึ่ง สวยๆเลย นี่จ้า สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพุ่นจะอีกสองดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บต่อเก็บต่อค่ะพี่น้อง อุ้ย กำลังสวยๆเลย นี่จะเก็บอีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่จะจุ่มเดียวเนาะค่ะพี่น้อง จุ่มนี้จุ่มนี้ นี่คือผลที่ว่าเอาขากล่องมามันบ่พี่น้อง <laughs> ตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะค่ะ มองนี่ได้เจ็ดดอกค่ะพี่น้อง เจ็ดดอกอัน เห็ดเผิงเกาลักนี่มันว่าได้ขูดขายากดอกค่ะตัดออกแต่อัน เงามัน เบิ่งว่ามีหนอนบ่แค่นั้น หาลังเทียนี่ก็เอามือเด็ดเปาะโลดแล้ว ขานหามีดออกมาไหมเบิ่งดอกนี่นะจ๊ะ หาต่อหาต่อจ้า เนี่ย ที่รักทำไมมาหลบมาลี้กันอย่างนี้ล่ะจ๊ะ เดี๋ยวเจ้าสิได้ไปบ้านคนแก่เด้คันเจ้าลี่อยู่นี่นะ อุ้ยพี่น้องเบิ้ง เบิ้งขาเนี่ยจ้ะ สวยสวยเลย ยำกรุบกรุบดีดีได้ในรุ่นนี้นะ พี่น้องเอ้ย พ่ออีกแล้วจ้าพ่ออีกแล้วจ้า อันพ่อเฮ็ดก็เอิญหาพี่น้องเลยเนาะค่ะ โอ้ยแต่ว่า เราไปน้ำเฮาบ่ได้แล้วพี่น้อง เราชราภาพ ดอกนี้ยังกินได้อยู่นะคะ สงสัยรุ่นพร้อมที่นิกมาเก็บงวดก่อนนี่จ้ะนี่ หาต่อหาต่อจ้าเห็นบ่ค่ะเห็นเจ้าที่บ่นี่กบตัวบักใหญ่เอาโลดเก็บค่ะเก็บบัดที่นี่ มวนคักจ้ะมื้อนี้มื้อนี้นิกมีหมูมาเก็บบ่ได้เก็บฟ้าวดอกพี่น้องก็สิเก็บซ่าๆพี่น้องเบิ่ง แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดกำลังออกรุ่นที่สองนี่กว่านี่
นั่นน่ะตัวบ่ได้
เฮ็ดกำลังออกรุ่นที่สองตุปุติปิเลยค่ะ
โอ้มันเสียนขึ้นล่า
ค่ะดอกหนึ่ง มาดูสิ
บ่ได้ทายยังไงเออ
กำลังสวยเลยค่ะพี่น้องอุ้ยดอกบักไง
มันดอกอันกำลังพ่นดิน
พี่น้องเอ้ยเบิ่งดอกนี้จ้ะ ดอกบักเลอเลอเลยเบเบอเลอเลย เอาเก็บเหรอป้าสิพักกันเมียเมียบ้าน สิไปเก็บ
เต็ม
พาเพิ่นไปหายางเบิ่งเห็ดเผิงขาวกับสิไปหาเห็ดอันนี้อีกคือเก่าละเห็ดเผิงน้ำเห็ดอันนี้น้ำ
เบิดสิยายเฮา